มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งเบื้องหลังการปลูกต้นไม้ของสาวอีสานบ้านนาเด้อค่ะ ว่ามีเบื้องหลังการปลูกแบบใดกว่าสิผ่านมาเป็นป่ายาง ป่ายางนาได้ เอ่อ ใช้ความพยายามหลายส่ำใดค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายคลิปอาหารปลาด้วย
พื้นที่เราเป็นพื้นที่แห้งแล้งนะคะ ก็ต้องใช้ความพยายามหลายในการดูแลต้นไม้ เนี่ยก็คือป่าหญ้า ป่ายูคาลิปตัสที่ปลูกไว้ ปล่อยให้รกเลยค่ะ เพราะว่าให้ดินมันคลุม เอ๊ย ให้หญ้ามันคลุมหน้าดินนะคะ
ปลูกตรงไหน
บริเวณนี้แต่ก่อนเราปลูกมันนะคะ มันสำปะหลัง แต่ว่ามันบ่ได้ผลค่ะ เพราะว่ามันเป็นดิน ดินทราย แล้วก็บ่มีความชื้นเลย ปลูกมันก็บ่งามค่ะ หัวก็หัวน้อยน้อยค่ะ บ่ได้ผล บัดทีนี้เราก็เลย เอ้า บ่เอาแล้ว เปลี่ยน เปลี่ยนใหม่ค่ะ เปลี่ยนเป็นปลูกป่าเนาะ เพราะว่ามีความตั้งใจแต่โดนแล้วล่ะว่าอยากปลูกป่า แต่ว่าก็บ่ทันได้ได้โอกาสจักเทื่อ ก็เลยถือโอกาสนี้เปลี่ยนเลยค่ะ ไปขอรับพันธุ์กล้าไม้จากศูนย์เพาะชำกล้าไม้นะคะ จังหวัดมหาสารคามมา
ต้นแรก
โชว์สิ
เพิ่น เอ่อแจกให้ฟรีนะคะแต่ว่าเราต้องไปลงทะเบียนขอรับเด้อค่ะ
สวยๆเลยสวยๆนะคะโตๆไวๆ
เราก็ไปได้ต้นไม้มา
อ่ะโชว์สิ
เราก็มาปลูก ต้นที่กำลังปลูกเป็นต้นอินทนิลนะคะ ต้นอินทนิล แต่ว่าก็มีหลายหลาย
ไปดูหลุม
หลาย หลายพันธุ์ไม้ที่เรามาปลูก
มันต้องหันหน้าไปทาง
วิธีการรดน้ำนะคะ วิธีการดูแลเราก็ใช้แบบว่าตักน้ำมารดเองเด้อค่ะ เพราะว่าบ่มีระบบน้ำเนาะ ใช้แบบตักมารดเลยค่ะ
อ่ะ วิธีรดน้ำ
สีรดน้ำ
ระบบไฮดรอลิก <laughs> แบบแมนนวล เอ้ยเอ้ยยังไม่ถึง อ่ะ อ่ะ เข้าป่าเข้าดง
ยังไม่เสร็จ
พอ
ปิ้ว
เข้าป่าเข้าดง นี่ต้นไม้ของเราที่อยู่ข้างหน้าที่มีเสาอยู่
เออ
อ่ะ เราจะไป
เข้าไปเข้าไปตักน้ำแล้ว
ยืนขึ้นเดี๋ยวแล้วก็สาดไป เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
ครบสองต้นไปต่อ
อืม ไปต่อ <laughs>
ไปต่อ
เห็นแต่ตูด ไปเข้าไปนั่งข้างหน้าไปแล้วก็หันหน้ามาหาแม่
เดี๋ยว
อ่า โอเค
ไป
ลุย
ตรงนี้
เออ
ต่อ
ไป
สนุกมากเลย
อย่าให้น้ำหมดนะ อ้าว อืม ต้นไหนเหี่ยว ไป
จังจังเลย
เป็นวิธีการรดน้ำ
จิ้ว
ที่แบบว่าสนุกมาก อ้าว หนึ่งขานจอกพอ เดี๋ยวหมดค่ะ เดี๋ยวไม่พอนะคะ เดี๋ยวน้ำเราไม่พอ อฝนก็ตกลงมาหน่อยนะ ฝนเทลงมา เทลงมา โอ้ย เดี๋ยวมันเหลือแล้วเราค่อยมารอบอีกนึง อ้าว ไป ไปเลย อ้าว หมดแล้วเหรอ
ยัง
อ้าว เหลือนะอีกสามต้น สามต้นให้พอนะ อืม อ้าว สี่ <laughs> สี่ต้น
ไม่ต้องรถเยอะ
อ้าว
หมด
ต้นนี้ขอเยอะๆหน่อย เพราะว่าสุดท้ายแล้ว
นู่น
อ้าวหมดยังนะ
ต้น ยัง
เอาเหลืออีกต้นหนึ่งนั่นน่ะนะ
ก็ใช่ไง ต้องรดต้นนี้ไปแล้ว
ต้นนี้ เอา เอาต้น อันนี้คือต้นแรกเลยที่เราปลูก แต่มันจะโดนรถเป็นต้นสุดท้าย อ้าว กลับรถ ฟิว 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 ฟิว
เอามาจะถือให้
เออ
แม่เอามาจะถือให้
ไปแล้ว
เอามานี่จะถือให้
จะพาวิ่งเร็วๆ